หญิงเข้าไปนั่งลูกหมวยมาลูก
ก็ ไม่รู้แต่
หมวยอยาก
หมวย
ออกหมวยทำได้เนาะเลข5ลูกเอาเลข5ให้ครูเร็ว
เลขห้าเลขที่หนึ่ง เลขห้ากับเลขหก
ไหนคะเลข5โอเคเอาหาเลข6ด้วย เลข6อยู่ไหนคะ เปิดหาเลยครูไม่ได้เรียงไว้นะเปิดหาเลข6
เลขหก
ไหนเลข6คะโอ้เก่งมากไปนั่งที่ ไปตอง หาเลข7ดูลูก
หาทางทอง หาทางทองมาสีฟ้า
เลข7เก่งมากเลข8ถือไว้หาเลข8ถือไว้ ไปตองหาเลข8
เลขแปด
ถือไว้ก่อนลูก โอเค
โอ้แปดสอง
ไปนั่งที่ได้เก่งมาก
ไม่รู้
บอกแล้ว เลข8ไง
1 2 3 4 5 6 7 8
วันนี้ เราจะ มาเรียนรู้เลข9 9อะไรคะ9อะไร
9ไทย
9ไทยเป็นเลขที่ของใครบ้างนี้
เลขที่เตชิน
เตชินมาไหม
ไม่มา
เตชินขาด เลข9ไทย เลข9วิธีการเขียนนะคะให้เขียนอะไรก่อน
ว้าว
หัวกลมๆ โค้งโค้งแล้วก็ชี้หางขึ้น
เราเขียนเสร็จแล้ว
นะคะ คนไหนที่เขียนเป็นถ้าเขียนลงมาเลยแบบนี้จะเป็นเลข7นะ นักเรียนต้องเขียนเอียง45องศาแล้วก็ชี้ขึ้นนะคะ
ต้องเป็นแบบ
เลข9จะต้องมีจำนวน ของกี่ชิ้น
เก้าตัว เก้า
9 9
หนึ่ง
มีนาออกมานับให้คุณครูหน่อยซิว่ารถคันนี้ที่ครูแปะนี่มีกี่คันคะนับดังๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
มี9คันไหมคะ9คันอ้าวปรบมือให้มีนามีนานับถูก
ไม่
นั่งได้ แสดงว่ารถ1คันให้นับ1ครั้ง นับคันแรกให้นับ1นับคันที่2ให้นับ2ถ้านับคันแรกแล้วนับ1 2เลยได้ไหมคะ
ไม่
ตอนนี้3 4เลยได้ไหม ไม่ได้ต้อง1คันก็1คันที่2ก็2คันที่3ก็3ปากกับมือเราจะต้องอ่านแล้วก็ชี้ไปพร้อมๆกันปากห้ามไวกว่ามือก็ห้ามไวกว่าปาก ต้องนับไปพร้อมๆกันที่นักเรียนนับผิดเพราะนักเรียนชอบนับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บางทีก็นับวนไปวนมาอยู่1คันนับ1 2คันนับ2นะคะอันนี้เลขอะไรนะ
เลขเก้า
เลข9
แล้วก็เลขเก้า
เลข9อะไรนะคะ
เลขเก้าอะไร
ต้องตอบว่าเลข9ไทยครูไม่ได้สอนเลข9อาราบิกนะคะ
เลขเก้าอะไรแล้วก็เก้า เลขสองไทย
เลขต่อไปเป็นเลขอะไรคะ
เลข10
เลข10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขศูนย์
เลข1กับเลข
ศูนย์
0นะคะ0อยู่หลัง1นะไม่ใช่อยู่หน้านะ ถ้าอยู่หน้า1ไม่มีค่าเลยนะคะ
เป็นร้อยเลย
เลข10 มี1กับ0ไหนใครจะออกมานั่งรถสปอร์ต โอ้ยเพื่อนมั่งประตูออกบ่อยแล้ว
ไม่ได้
ไปดีอาจารย์มา นับรถเสียงดังๆลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับใช่10 คันไหม
ใช่
ปรบมือให้สแตม
ทำไมรู้นะ
สแตมนับรถ ถูกรถมีทั้งหมด10 คันเท่ากับจำนวนไหม ถ้าคุณครูบอกว่าอันนี้10แล้วอันนี้10ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกแสดงว่า อันนี้10กับอันนี้10ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
แสดงว่าเรียนรู้และนับเป็นทีนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียน ตัวแทนออกมานับ
ทำให้นักนั่งจับออกไอ้ตัวแทน
คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนจะนับเป็นไหม
มันคือตัวแทนอ่ะ
เดี๋ยว ครูดูให้อาจจะได้ออกมาหลายๆคนเลย นะคะ เลขอะไรนะเลขอะไรนะบอกครูอีกทีลูก
เลข 10เลขไทย
เลข 10ไทยให้พูดคำว่าไทยด้วย ครบแล้ว1 ถึง 10นะคะอ่านพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดูซิเลขไหนตอบเลขนั้น
นี่ครับ 8 8
ดูดีๆ
9 3 5 6 3 2 7 10
เก่งมากแสดงว่านับเป็นรู้จักส่วนใหญ่รู้จักเราจะรู้ได้ไงว่านักเรียนนับเป็นนะคะ เอาตัวแทน ใครอยากออก อ้าวฟิล์มอยากออกฟิล์มอยากโชว์ของเรานะ ดูสิ ว่าฟิล์มจะนับได้ไหมมีความอยาก นับลูกบอลในกล่องให้คุณครูใส่ตะกร้า แล้วบอกเพื่อนๆว่า มีกี่ลูกลูกบอลเนี่ยแล้วนับแถวกันนะคะ
1 2 3 4 5 6 7
8 9เท่าไหร่ครับ
เก้า
ปรบมือให้ฟรีเก่งเยี่ยมเลย
อ้วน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 
ไปอีกยกมือ
หนู
เปิ้ล ครูเก่งแต่ครูได้รับของยาก
คนจะได้ไหม
เปิ้ลลองนับลูกบอลสิ
ของยาก
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ก่อน วิธีการนับต้องนับเสียงดังๆ ห้ามทำเสียงเหมือนแมวนะ หนึ่งเลย เห็นไหมมื
นี่มันแปลก
อเปิ้ลกับปากเปิ้ลนับไม่สัมพันธ์กันเปิ้ลนับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ6ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวครูเฉลยให้ฟังนะว่าถูกไหม 1 2
ก็อยู่
3
จากแมว
4 5 6 6ยัง7แสดงว่ามีกี่ลูกคะ
เจ็ดลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิ้ลนับใหม่ นับใหม่ลูกหนึ่งใหม่1
สอง
2
สามสี่ห้า
เดี๋ยว 4 5
หกเจ็ด
6 7
เจ็ด
กี่ลูกคะ
เจ็ดลูก
7 ลูกปรบมือให้เปิ้ลด้วย ไปอีก
นะ
แต่บอกแล้วเมื่อกี้เนาะเอาอ้ำมา
ที่จะ
เอานับเสียงดังๆหันหน้าไปหาเพื่อนลูก 1
ทำเป็นนะ ต้นทำไม่เป็นเหรอ ทำเป็น แปด
เท่าไหร่ลูกคะ
ลูก
เก่งมากถูกต้อง
อ้าว
ฮะ
ลูก
ครูแอบไว้ไงจะได้ไม่เท่ากันไงคะ ยกมือ นักวุฒิยกช้านักวุฒิออกมา ใครคนยกช้านับมั่งนักวุฒิมาลูก
มันจะพูดรักชนะนะ
เอานับลูกบอลที่อยู่ในกล่อง หนึ่ง
นับหนึ่งนับสองสาม
เอาออกมาวางตะกร้าดูเขาบ้าง หนึ่ง หยิบลูกมาหนึ่งมา
สอ
สอง
ง เจือ
อย่านับลูก
หก
กี่ลูก เมื่อกี้นับเลขอะไรกี่ลูก ฮะ
หกลูก
ครูบอกเพื่อนมันไม่ถูกด้วยลูก เอานับใหม่หนูไม่ต้องไปฟังครูหนูนับเองบอกเองหนูนับถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง เท่าไหร่คะ5 ลูกปรบมือให้นัทวุฒิไหมเชื่อตัวเองดีกว่าเชื่อคนอื่นนะคะคนอื่นเขาไม่รู้กับเราเขาไม่ได้มานับกับเรานะคะ ประตูอยากนับมากเลยเดี๋ยวคุณให้นับถึง100อ้าวต่อไป นับสัตว์
รักสัตว์ร้อย เป็น
แต่มีข้อแม้ว่า คุณครูให้ นับตามจำนวนที่คุณครูบอกเช่น คุณครูบอกว่า ประตู นับสัตว์ออกมาให้ครู3 ตัว ครูบอกว่า3 ตัวนักเรียนก็หยิบมาแค่3 1
สอง
2
สาม
3ครบหรือยังคะ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วก็พอ ไม่ต้องนับหมดกล่อง อีกรอบหนึ่งนะคะฟังคำสั่ง ให้นักเรียนนับสัตว์ตามจำนวนที่คุณครูบอก เด็กๆนับสัตว์ให้ครู5 ตัว นับออกมา5 ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ครูสั่งเท่าไหร่
ห้า
ครูไม่ฟัง คนไม่ฟังเลย ครูสั่งกี่ตัวโบนัส5 ตัวเพราะฉะนั้นครูเลยนับแค่5 ตัวประตูอยากออกมามากเลยยกมือตลอดมาลองสิ มาฟังคำสั่งคุณครูนะคะ เอาตัวไหนก็ได้นะไม่ต้องเลือกนาน
หนึ
นะค่รูสั่งหรือยังครูบอกว่ากี่ตัว
ง
ยังไม่บอก เอามาให้หมดทั้งหมด7 ตัว
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด
เท่าไหร่
เจ็ด
ครบยังคะ ครบไหมครบ7ไหม ครบไหมป้าทู
หนึ่ง
ไม่มั่นใจอีก ตะกี้หนูนับ7ไหม นับทวน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครบไหม
หก
เก่งมากปรบมือให้ประตู ดีใช้ได้ ใครเอามาอีก โบนัส นับสัตว์ให้ครู10 ตัว
โอ้ไม่ละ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  โบนัสได้อยู่แล้ว โบนัสไม่ใช่โดนัส สาม เจ็ด แปด เก้า 9 10
ไหนครบยัง
1 2 3 4
หนูไม่ต้องช่วยนับเพื่อนจะงงลูกวันนั้นได้ครบ10ยัง ดูที่
ครบแล้ว
2
ทำไมครบ
5 6 7 8 9 10โอเคครบปรบมือให้โบนัสด้วย อ่ะ ฟังคำสั่งใหม่ฟังคำสั่งใหม่ ให้นักเรียนนับสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์อื่นเป็นอาหารมาทั้งหมด3ตัว
ไปครับ
ถ้าหนูหยิบเป็ดมาเป็ดกินเนื้อไหม
ไม่กิน
โดยปกติเป็ดกินนะคะเป็ดกินหอยกินปลานะคะคิดดีๆเป็ดไม่ได้กินหญ้า สัตว์ที่ไม่กินเนื้อคือสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารไก่อ่ะ
ไก่กินหญ้า ข้าว
no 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 ไก่ก็กินหนอนกินข้าวกินทุกอย่างเหมือนกันเอางี้ดีกว่า เอาสัตว์ป่าที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร สัตว์ป่าที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร
ครับ
3ตัว มาเลือก มาขิงมา
แล้ว
หาสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร3ตัว
เจอ
ไม่ต้องบอกเพื่อน ที่มีสัตว์ป่าตัวไหนกินเนื้ออีก ครบ3ยัง ครบ3หรือยัง หญิงครบ3ตัวยัง นับสิ ครบยัง ครบ3ตัวยัง ครบแล้วแต่หนูไม่ยอมนับไงหนูหยิบอย่างเดียว เอ๊ะแรดนี่เป็นสัตว์กินเนื้อไหมคะเนี่ย
ไม่ กิน
ฮะ
ไม่ ฮิปโป
แรดไม่กินเนื้อมันกินอะไรอ่ะ